วันนี้คุณหลังก็สั่งท่อซีเมนต์มาลงที่หลังคาเฟ่นะคะพี่ๆก็มาจะส่งให้ไวมากๆค่ะ
คะ
มาถึงนะคะ ก็ช่วยกันยกลงพอดีว่าก่อนหน้านี้นะคะ
เลย
ไม่พอสำหรับน้ำเสียค่ะ และพี่ช่างนะคะ
ค่ะ
ก็มาทำกันขุดค่ะ แล้วก็นำล่องลงไปเลยนะคะทำกันแบบรวดเร็วเสร็จไวมากๆ
คะ
ส่วนวันนี้นะคะน้องมดก็มาช่วยน้องๆที่คาเฟ่บรรยากาศช่วงนี้ดีเลยค่ะ
ค่ะ เอ
อากาศเย็นๆนะคะ ฝนไม่ตก วันนี้น้องมดก็ตื่นแต่เช้าค่ะมาช่วยดูหน้าร้านนะคะ มาช่วยน้องๆเสิร์ฟแล้วก็มารับออเดอร์ แล้วก็มาเก็บของวุ่นทั้งวันนะคะ
ของ
แต่หน้าน้องมดนะคะ ไม่ดรอปเลยค่ะเมื่อเช้าก็ทาบีบีซองดำนามิตัวนี้นะคะน้องมดได้มาจากเซเว่นเนื้อครีมจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแมตต์ทันทีที่ทาแต่ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวคุมมันกันน้ำกันเหงื่อดีมากๆเนื้อครีมเบาสบายเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะบีบีนามิซองดำตัวนี้นะคะน้องมดใช้มาหลายปีมากๆเวลาเข้าเซเว่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ มาก ค่ะ
ต้องซื้อตุนไว้ตลอดใช้หมดนะคะ ไม่เคยทิ้งซองเลยค่ะ เก็บไว้ตัดซองนะคะ ใช้ได้อีกหลายครั้งเลยแค่ลงบีบีนามิซองดำตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวน้องมดจะไปแต่งหน้ากันต่อเลยนะคะในวันที่ตื่นเช้าแล้วก็เร่งรีบนะคะทาตาเขียนคิ้วปัดแก้มนะคะ
แค่ คะ
ปัดขนตาแล้วก็ทาลิปแค่นี้ก็คือจบค่ะลิปน้องมดก็ใช้ของนามิเหมือนกันนะช่วยงานที่คาเฟ่ทั้งวันนะคะ
คะ
หน้าน้องมดก็ยังสวยเป๊ะตลอดทั้งวันเย็นมาก็ต้อนน้องไก่นะคะ
ตก
มากินอาหารกันค่ะ แล้วก็พาไปเก็บไข่น้องไก่กันหน่อยนะช่วงนี้น้องไก่ก็ไข่ไว้ให้เยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ
คะ
มีน้องไก่ประมาณ 46 ตัวนะคะ ก็ได้ไข่ประมาณ 44-45 ฟอง ไข่ที่น้องมดไม่ได้เก็บนั่นก็คือเป็นไข่พร้อมนะคะและน้องยินดีนะคะ
ค่ะ และพี่ๆ
ก็มาช่วยอาโมตอนสุดท้ายด้วย